สวัสดีค่ะเด็กบ้านหินวันนี้จะพามาดูเส้นทางชีวิตไฮโซน้อยบ้านนา <laughs> จริงๆไม่ใช่ใครละค่ะก็หลานสาวแห่งบ้านขายขำนั่นเองนะคะ นางก็แบบหลังจากที่น้าต้นนะคะ ปั้นจะให้เป็นนักร้องแข่งกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ดูแล้วก็คงจะปั้นไม่ไหวค่ะ คงจะรุ่งริ่งมากกว่าจะรุ่งโรจน์นะคะ ก็เลยเปลี่ยนนะคะ แก๊งนี้เขาขยันค่ะเขาทำได้หลากหลายอาชีพมากเลยนะคะ เปลี่ยนมาลองเปิดคาร์แคร์กันดูค่ะนี่ค่ะคันที่1คันที่2ผ่านไปนะคะ หันมาล้างรถค่ะจริงๆไม่ใช่อะไรหรอกนางบอกป้าลุงอ่ะใช้รถไม่ล้างกัน ก็คนบ้านเราเนาะคนบ้านนอกเรานะคะ ก็ไม่ล้างหรอกใช้อย่างเดียวนะคะ แค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี่ก็ถือว่าบุญโขแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างถนนหนทางมันก็ไม่ได้ดี นี่ไงคะหัวหน้าแก๊งของหน้าแก๊งขี้ดื้อของนางนะคะ เด็กบ้านหินของเรานั่นเองนะคะพอเห็นหลานล้างรถเท่านั้นแหละค่ะเข็นมาค่ะรถป้ารถลุงจอดอยู่นะคะ เข็นมานางบอกคันละ20คันละ20สองคนนี้เขาช่วยกันทำมาหากินมากเลยนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ กระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้งแล้วค่ะ ตอนไปตอนแรกไฮโซมากเลย มีจิบวงจิบไวน์ผ่านไปได้3วันแค่นั้นแหละค่ะ ตอนนี้หาเงินซื้อกาแฟแล้วค่ะ คันละ20คันละ20ข่อยซี่ตนศาสตร์นะคะข่อยก็เลยเอาม่งไปให้นางนะคะ แดดมันแรงบ้านเรานั่นเองนะคะ นางก็ซอยกันทำมาหากินหาค่ากาแฟว่าซั่นเจ้าของรถนี่จะเต็มใจล้างไม่ล้างไม่รู้นะคะ แต่เข็นมาแล้วก็คือคันละ20คันละ20นะคะ <laughs> ไฮโซหน่อยก็ทั้งเว้าทั้งฝอยนะคะ ดูสิลีลาออกมากเลยนะคะ นางก็ล้างมาหลายคันแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ คันใหญ่นางล้างเสร็จไปแล้วนะ นี่มีคันใหญ่ด้วยนะ นี่สุดท้ายแล้วพ่อก็ซิโตดลูกสาวนะคะ เห็นกงโกกงโกยอยู่แดดกะแฮงเนาะหรือว่าเขารีบใช้รถอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ พี่เขยนั่นเองค่ะเนาะนางก็เรียกพ่อนั่นแหละนะคะ ก็ไปช่วยลูกสาวล้างรถนั่นเองนะคะ ดูสิคาร์แคร์เปิดวันเดียวเขารับพนักงานเพิ่มแล้วนะทุกคนสงสัยทางนี้จะรุ่งทางนี้จะรุ่งนะคะ นี่ผ้าขี้ริ้วแขวนไว้อยู่ตรงไหน ร้านนี้เขาก็สามารถจับมาจุ่มปูดล้างได้เลยจ้า